ในสังคมไทยการดูแลสุขภาพและความสัมพันธ์ในวัย 50-60 ปี เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งร่างกายอาจไม่กระฉับกระเฉงเหมือนหนุ่มสาวฮอร์โมนก็ลดลงความต้องการทางเพศอาจไม่รุนแรงเท่าเดิม แต่ความต้องการทางอารมณ์ความใกล้ชิดและความรักไม่เคยจางหายไป ในวัยนี้การที่คู่รักจะรักษาสายใยความผูกพันและค้นหาความสุขในเรื่องบนเตียง จึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งวิธีหนึ่งที่หลายคู่เลือกใช้คือการมีเพศสัมพันธ์ทางปาก ซึ่งอาจดูละเอียดอ่อนแต่ถ้าเข้าใจและปฏิบัติอย่างถูกต้องก็จะปลอดภัยและช่วยเติมเต็มชีวิตสมรสให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น การมีเพศสัมพันธ์ทางปากคือการที่คู่รักใช้ริมฝีปากและลิ้นเพื่อลูบไล้และกระตุ้นบริเวณที่ไวต่อความรู้สึกของอีกฝ่ายบางคนอาจรู้สึกอายหรือคิดว่าเป็นเรื่องของวัยรุ่นเท่านั้น แต่จริงๆแล้วนี่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตทางเพศสมัยใหม่สิ่งสำคัญคือต้องเข้าใจอย่างถูกต้องรักษาความสะอาดและปฏิบัติอย่างละเอียดอ่อนเพื่อสุขภาพ และความปลอดภัย ในวัยเกษียณหลายคนกังวลเรื่องสุขภาพหัวใจความดันโลหิตและกระดูก จึงอาจมีปัญหาในการมีเพศสัมพันธ์แบบดั้งเดิมการมีเพศสัมพันธ์ทางปากจึงเป็นทางเลือกที่นุ่มนวลกว่าใช้แรงน้อยกว่าแต่ยังคงให้ความพึงพอใจช่วยให้คู่รักได้ใกล้ชิดกันอย่างสนิทสนมโดยไม่สร้างแรงกดดันต่อร่างกายมากนัก อีกประเด็นสำคัญคือการตั้งครรภ์ที่ไม่พึงประสงค์ในวัย 50-60 ปีหลายคู่ไม่ได้ต้องการมีลูกแล้วความกังวลเรื่องการตั้งครรภ์ที่ไม่คาดคิดจึงลดลงเมื่อเลือกวิธีนี้อย่างไรก็ตามต้องจำไว้ว่าการมีเพศสัมพันธ์ทางปากไม่ได้ปลอดภัย 100% หากไม่รักษาความสะอาดหรือปฏิบัติอย่างรุนแรงอาจทำให้เกิดการบาดเจ็บหรือติดเชื้อบริเวณที่บอบบางได้ ดังนั้นสิ่งสำคัญคือความละเอียดอ่อนและการเตรียมพร้อมอย่างรอบคอบก่อนที่จะใกล้ชิดกันฉันมักจะแนะนำคู่รักว่าอย่ามองว่าการมีเพศสัมพันธ์ทางปากเป็นเพียงแค่กิจกรรมทางเพศแต่ให้มองว่าเป็นวิธีแสดงความรัก ก่อนและความเคารพเมื่อเราทำด้วยความรักความอ่อนโยนการมีเพศสัมพันธ์ทางปากจะกลายเป็นประสบการณ์ที่ปลอดภัยสบายช่วยให้ร่างกายแข็งแรงและบำรุงจิตใจ หนึ่งในความท้าทายที่สำคัญของคู่รักวัย 50-60 ปีคือความเบื่อหน่ายหลังจากใช้ชีวิตร่วมกันมาหลายสิบปีผ่านความกังวลเรื่องการเลี้ยงชีพและลูกๆหลายคู่พบว่าเรื่องบนเตียงเริ่มจืดชืดไม่เหลืออะไรให้ค้นหาอีกแล้วจริงๆแล้วนี่ไม่ใช่สัญญาณของความรักที่จืดจางแต่เป็นเครื่องเตือนใจว่าเราต้องหาวิธีใหม่ๆในการแสดงความรักต่อกัน การมีเพศสัมพันธ์ทางปากเป็นวิธีหนึ่งที่จะจุดประกายไฟนั้นขึ้นมาใหม่ มันนำมาซึ่งความแปลกใหม่ทำให้ทั้งคู่รู้สึกเหมือนได้กลับไปสู่ช่วงเวลาเริ่มต้นของความรักความตื่นเต้นความอยากรู้อยากเห็นและความรู้สึกที่เร้าอารมณ์เมื่อสามีหรือภรรยาใช้ความชำนาญและความอ่อนโยนในการกระตุ้นอารมณ์ความรู้สึกของอีกฝ่ายจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ผู้หญิงหลายคนเล่าว่าพวกเข รู้สึกได้รับการเอาใจใส่และได้รับความเคารพเมื่อคู่รักใช้เวลาในการลูบไล้ด้วยวิธีนี้สิ่งที่น่าสนใจคือในวัยนี้ผู้หญิงมักจะไวต่อความรู้สึกในบริเวณที่ลับมากขึ้นและการดูแลที่ละเอียดอ่อนของสามีสามารถช่วยให้พวกเธอถึงจุดสุดยอดได้ง่ายขึ้นผู้ชายก็เช่นกันเมื่อได้รับความใกล้ชิดทางปากจากภรรยาความรู้สึกแปลกใหม่ทำให้ความตื่นเต้นเพิ่มขึ้นอย่างมากบางครั้งมากกว่าการมีเพศสัมพันธ์แบบดั้งเดิมเสียอีก แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่แค่ความสุขทางกายเท่านั้นแต่ยังรวมถึงความผูกพันทางจิตใจและจิตวิญญาณเมื่อคู่รักได้แบ่งปันประสบการณ์ใหม่ๆเอาชนะความเขินอายเพื่อมอบความใกล้ชิดให้กันและกันระยะห่างระหว่างคนสองคนก็จะสั้นลงคู่รักหลายคู่หลังจากลองมีเพศสัมพันธ์ทางปากแล้วต่างยอมรับว่าความรู้สึกรักใคร่กลายเป็นความหลงใหลและสนิทสนมกันมากขึ้น ฉันเคยเจอชายสูงวัยคนหนึ่งอายุ 55 ปีเล่าว่า คุณหมอครับ ผมคิดว่าในวัยนี้เรื่องอ่อย ห้างว่าคงไม่มีอะไรต้องพูดถึงแล้ว แต่หลังจากที่ภรรยากับผมลองใกล้ชิดกันทางปาก ผมก็ตระหนักว่าความรักยังคงอยู่เพียง แต่เรายังไม่รู้วิธีที่จะจุดประกายมันขึ้นมาใหม่ตอนนี้ทุกครั้งที่เราใกล้ชิดกันเราก็รู้สึกเหมือนได้กลับเป็นหนุ่มเป็นสาวอีกครั้ง เรื่องราวนี้แสดงให้เห็นว่าเมื่อกล้าที่จะก้าวออกจากความเคยชินคู่รักก็สามารถค้นพบความสุขที่เคยหลับไหลไปได้ ในมุมมองทางการแพทย์การทำให้ชีวิตทางเพศสดใสขึ้นยังให้ประโยชน์อื่นๆอีกมากมาย ช่วยลดความเครียดปรับปรุงการนอนหลับเพิ่มความผูกพันทางอารมณ์ ซึ่งจะส่งเสริมทั้งสุขภาพหัวใจและจิตใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวัยที่ง่ายต่อการวิตกกังวลและภาวะซึมเศร้าเล็กน้อย เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนความสุขทางเพศ จึงเป็นยาบำรุงจิตใจที่มีค่ามหาศาล เมื่อพูดถึงการมีเพศสัมพันธ์ทางปากหลายคนมักจะนึกถึงแต่เรื่องความสุข แต่จริงๆแล้วมันยังเป็นการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างความปลอดภัยและอารามถ้าหากรู้วิธีปฏิบัติโดยรักษาสุขอนามัยและละเอียดอ่อนวิธีนี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้ร่างกายแข็งแรง แต่ยังช่วยให้หัวใจใกล้ชิดกันมากขึ้นในวัย 50-60 ปีความสุขของชีวิตสมรสไม่ได้อยู่แค่เรื่องลูกหลานหรือเศรษฐกิจเท่านั้น แต่ยังอยู่ที่ความกลมกลืนในชีวิตทางอารมณ์และเรื่องบนเตียง การมีเพศสัมพันธ์ทางปากหากมองอย่างถูกต้องสามารถเป็นสะพานเชื่อมที่ช่วยให้คู่รักค้นพบความสุขที่เร้าใจสร้างความสดชื่นให้กับตัวเองและรักษาความรักให้ยั่งยืนได้ คุณหมอครับในวัย 50-60 ปีเราส่วนใหญ่ต่างประสบกับการเปลี่ยนแปลงทางด้านสุขภาพกายและสุขภาพจิตร่างกายไม่กระฉับกระเฉงเหมือนก่อนนอนหลับยากขึ้นและบางครั้งก็เครียดง่ายจากความกดดันของครอบครัวลูกหลานหรือโรคภัยไข้เจ็บในวัยชรา ดังนั้นการหาวิธีธรรมชาติเพื่อลดความเครียดและส่งเสริมสุขภาพจึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งและหนึ่งในเคล็ดลับที่หลายคนคาดไม่ถึงแต่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับคือการมีเพศสัมพันธ์ทางปากประการแรก เมื่อคู่รักใกล้ชิดกันด้วยวิธีนี้ร่างกายจะผลิตฮอร์โมนแห่งความสุขหลายชนิด เช่นเอนโดรฟินโดปามีนและออกซิโทซิน สิ่งเหล่านี้คือสารสื่อประสาทที่ช่วยคลายความเครียดทำให้จิตใจผ่อนคลายและอารมณ์คงที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งฮอร์โมนออกซิโทซินหรือที่เรียกว่าฮอร์โมนแห่งความผูกพันช่วยให้คนสองคนรู้สึกใกล้ชิดและไว้วางใจกันมากขึ้น ซึ่งช่วยลดความวิตกกังวลหรือภาวะซึมเศร้าที่หลายคนในวัย 50 มักพบเจอประการที่ 2 เรื่องการนอนหลับ งานวิจัยหลายชิ้นแสดงให้เห็นว่าหลังจากถึงจุดสุดยอดร่างกายจะหลั่งสารโปรแลคติน ซึ่งเป็นสารที่ช่วยให้คนเราเข้าสู่ภาวะง่วงนอนตามธรรมชาติเหมือนกับยานอนหลับที่ปลอดภัย ดังนั้นผู้ที่มักพลิกตัวไปมานอนไม่หลับอาจพบว่านอนหลับง่ายขึ้นหลังจากที่คู่รักมีความสัมพันธ์กันแม้จะเป็นเพียงการมีเพศสัมพันธ์ทางปาก โดยไม่จำเป็นต้องเลยเถิดไปมากกว่านั้น ประการ ที่ 3 ภูมิต้านทานก็ดีขึ้นงานวิจัยทางการแพทย์หลายชิ้น แสดงให้เห็นว่าในระหว่างการมีเพศสัมพันธ์ร่างกายจะเพิ่มการผลิตแอนติบอดีชนิดหนึ่ง ซึ่งเป็นแอนติบอดีที่ช่วยปกป้องระบบทางเดินหายใจและทางเดินอาหารในวัยกลางคนและวัยสูงอายุระบบภูมิคุ้มกันจะเริ่มเสื่อมลง ดังนั้นปัจจัยใดๆที่ช่วยเพิ่มความสามารถในการป้องกันโรคตามธรรมชาติจึงมีค่ามาก อาจกล่าวได้ว่าการรักษาวิถีชีวิตคู่ที่สม่ำเสมอและปลอดภัยเป็นวิธีหนึ่งในการเสริมสร้างภูมิต้านทานโดยไม่ต้องใช้ยาสุดท้ายผมอยากเน้นย้ำว่าประโยชน์ต่อสุขภาพจะสมบูรณ์ก็ต่อเมื่อคู่รักทั้งสองฝ่ายเคารพรักษาความสะอาดและมีเพศสัมพันธ์อย่างปลอดภัยก่อนที่จะใกล้ชิดกันการทำความสะอาดปากฟันและอวัยวะเพศอย่างถูกสุขลักษณะไม่เพียงแต่ช่วยป้องกันโรคแต่ยังสร้างความรู้สึกมั่นใจและสบายใจให้กับคู่รัก เมื่อมีความไว้วางใจผ่อนคลายและเพลิดเพลินประโยชน์ต่อสุขภาพก็จะแสดงผลสูงสุดโดยสรุป การมีเพศสัมพันธ์ทางปากไม่เพียงแต่ทำให้ชีวิตทางเพศสดใสขึ้นแต่ยังให้ประโยชน์ที่ไม่คาดคิดมากมายต่อสุขภาพลดความเครียดปรับปรุงการนอนหลับและเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน สำหรับคู่รักในวัย 50-60 ปีนี้อาจถือได้ว่าเป็นเคล็ดลับง่ายๆแต่มีประสิทธิภาพในการก้าวเข้าสู่วัยชราอย่างมีสุขภาพดีและมีความสุขคุณหมอครับเมื่อเข้าสู่วัย 50-60 ปีเรื่องความใกล้ชิดของคู่รักไม่ได้เป็นเพียงเรื่องทางกายเท่านั้นแต่ยังเชื่อมโยงกับจิตวิทยาอารมณ์และความมั่นใจในตนเองของแต่ละคนด้วย ฉันมักจะพบผู้ป่วยจำนวนมากในวัยนี้พวกเขายอมรับว่ายังมีความต้องการยังต้องการความผูกพันแต่กลับลังเลเมื่อพูดถึงการมีเพศสัมพันธ์ทางปากส่วนใหญ่ไม่ใช่เพราะพวกเขาไม่ต้องการแต่เป็นเพราะในใจยังมีกำแพงทางจิตวิทยามากมายที่ทำให้ความรู้สึกเป็นธรรมชาติและสบายใจไม่สมบูรณ์สิ่งแรกที่เราต้องเข้าใจคือความเขินอายและลังเลในเรื่องบนเตียงเป็นเรื่องปกติอย่างยิ่ง คนรุ่นเราเกิดและเติบโตมาในยุคที่ประเด็นละเอียดอ่อนเหล่านี้ไม่ค่อยถูกพูดถึงบางครั้งยังถูกมองว่าเป็นสิ่งต้องห้ามดังนั้นการที่คู่รักหลายคู่รู้สึกอายที่จะแบ่งปันหรือปฏิบัติกิจกรรมทางเพศบางอย่างรวมถึงการมีเพศสัมพันธ์ทางปากจึงเป็นเรื่องที่เข้าใจได้แต่ถ้าเรายังคงยึดติดกับกำแพงนั้นเราก็จะพลาดโอกาสที่จะสร้างความสดชื่นให้กับความรักกระตุ้นความผูกพันและนำความสุขมาสู่ทั้งสองฝ่าย หนึ่งในกำแพงที่พบบ่อยที่สุดคือความคิดที่ว่าเราแก่แล้วไม่เหมาะสมอีกต่อไปหลา ยคนคิดว่าในวัยนี้แค่มีกันและกันดูแลกันก็พอแล้วส่วนเรื่องเพศสัมพันธ์ก็ควรจะปล่อยให้ผ่านไปอย่างนุ่มนวลแต่ความจริงและความต้องการทางอารมณ์ความปรารถนาที่จะใกล้ชิดได้รับการทนุถนอมและถูกสัมผัสในบริเวณที่บอบบางยังคงมีอยู่ในทุกเพศทุกวัย ไม่ใช่ว่าเมื่อเราแก่ขึ้นความต้องการเหล่านั้นจะหายไปเพียงแต่เราไม่กล้าพูดไม่กล้าแสดงออกมากขึ้นกำแพงอีกอย่างหนึ่งมาจากความกังวลเรื่องสุขอนามัยของร่างกายนี่คือสิ่งที่ฉันมักได้ยินจากทั้งชายและหญิงกลัวไม่สะอาดกลัวจะทำให้คู่รักรู้สึกไม่สบายใจ ดังนั้นก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงเวลาที่ใกล้ชิดการทำความสะอาดร่างกายการดูแลตนเองแม้กระทั่งการสร้างกลิ่นหอมอ่อนๆให้กับตัวเองก็เป็นสิ่งสำคัญมาก เมื่อเรามั่นใจว่าเราสะอาดและดูดีความรู้สึกเขินอายและกังวลจะคลี่คลายลงครึ่งหนึ่งนอกจากนี้คู่รักหลายคู่ยังประสบปัญหาเนื่องจากการขาดการสื่อสารเราคุ้นเคยกับการใช้ชีวิตอย่างสุภา พอไม่กล้าพูดไม่กล้าแสดงความต้องการของตนเองแต่ฉันอยากเน้นย้ำว่าการสนทนาคือกุญแจสำคัญในการปลดล็อกกำแพงทางจิตวิทยา เมื่อคู่รักสามารถนั่งคุยกันอย่างตรงไปตรงมาแต่อ่อนโยนว่าที่อยากลองดูน้องคิดว่าไงถ้าเราลอง ทั้งสองฝ่ายก็จะรู้สึกสบายใจมากขึ้น บางครั้งเพียงแค่การสนทนาที่เปิดอกก็เพียงพอที่จะทำให้ความรู้สึกเขินอายหายไป เพื่อเอาชนะกำแพงเราสามารถเริ่มต้นด้วยก้าวเล็กๆไม่จำเป็นต้องรีบร้อนหรือบังคับเพียงแค่สายตาที่รักใคร่การจับมือที่นานขึ้นหรือจูบที่อ่อนโยนแล้วค่อยๆก้าวไปข้างหน้าอย่างช้าๆความช้าและความละเอียดอ่อนนี้ช่วยให้ทั้งสองฝ่ายรู้สึกปลอดภัยสบายใจและค่อยๆเปิดใจให้กันมากขึ้นฉันอยากจะบอกคุณหมอว่าการมีเพศสัมพันธ์ทางปากไม่ใช่เรื่องเลวร้ายหรือน่าอายแต่เป็นเพียงรูปแบบหนึ่งของการแสดงความรักความเอาใจใส่และการแบ่งปัน เมื่อเรากล้าที่จะทิ้งอคติกล้าที่จะพูดความปรารถนากล้าที่จะลองและสำรวจไม่เพียงแต่เรื่องบนเตียงจะดีขึ้นเท่านั้นแต่ความสัมพันธ์ของคู่รักก็จะลึกซึ้งและผูกพันกันมากขึ้นคุณหมอครับไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่เราก็ยังสมควรได้รับความรักได้รับความสุขและมีความสุขเพียงแค่ก้าวผ่านประตูทางจิตวิทยานั้นไปข้างหลังคือโลกใหม่ที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นรออยู่ คุณหมอครับเมื่อพูดถึงการมีเพศสัมพันธ์ทางปากหลายคนมักจะเน้นที่ด้านอารมณ์ความแปลกใหม่แต่มีน้อยคนนักที่จะสังเกตว่านี่ก็เป็นกิจกรรมที่ต้องให้ความสำคัญกับเรื่องความปลอดภัยด้วยในวัย 50-60 ปีร่างกายของเรามีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างภูมิต้านทานไม่แข็งแรงเหมือนวัยหนุ่มสาวดังนั้นหากไม่ใส่ใจบางครั้งความสุขส่วนตัวอาจกลายเป็นความกังวลเรื่องสุขภาพได้ สิ่งแรกที่ต้องจำไว้คือช่องปากไม่ใช่สภาพแวดล้อมที่ปราศจากเชื้อในปากมีแบคทีเรียหลายร้อยชนิดบางชนิดไม่เป็นอันตรายแต่บางชนิดอาจทำให้เกิดการติดเชื้อได้เมื่อสัมผัสโดยตรงกับอวัยวะเพศหากตนเองหรือคู่รักกำลังประสบปัญหาเหงือกอักเสบแผลในปากเจ็บคอหรือปัญหาทางนรีเวชระบบทางเดินปัสสาวะที่ไม่ได้รับการรักษาจนหายขาดควรหยุดการมีเพศสัมพันธ์ทางปากชั่วคราว นี่ไม่ใช่การห้ามมากเกินไปแต่เป็นการป้องกัน สุขภาพของทั้งสองฝ่ายข้อควรระวังอีกประการที่สำคัญคือเรื่องสุขอนามัยก่อนที่จะใกล้ชิดกันด้วยวิธีนี้ทั้งภรรยาและสามีควรอาบน้ำทำความสะอาดร่างกายโดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำความสะอาดบริเวณอวัยวะเพศอย่างระมัดระวัง งานวิจัยทางการแพทย์หลายชิ้นแสดงให้เห็นว่าการทำความสะอาดช่วยลดความเสี่ยงของการติดเชื้อหลังการมีเพศสัมพันธ์ได้มากกว่า 70% สำหรับผู้ที่มีผิวแพ้ง่ายหรือติดเชื้อบ่อยการเลือกใช้น้ำยาทำความสะอาดที่อ่อนโยนและปลอดภัยเป็นสิ่งจำเป็นนอกจากนี้คุณหมอยังควรเข้าใจว่าการมีเพศสัมพันธ์ทางปากไม่สามารถทดแทนรูปแบบการใกล้ชิดอื่นๆได้ทั้งหมดควรพิจารณาว่าเป็นเพียงเครื่องปรุงรสในชีวิตคู่การใช้มากเกินไปอาจทำให้เยื่อบุในช่องปากหรืออวัยวะเพศเสียหายหรือแม้แต่ทำให้เกิดแผลเล็กๆซึ่งเปิดโอกาสให้แบคทีเรียแทรกซึมได้ ดังนั้นควรรักษาความถี่ที่พอเหมาะให้ความสำคัญกับความสบายและความปลอดภัยแทนที่จะแสวงหาความรู้สึกในทันที ผู้ชายบางคนยังถามฉันว่าจำเป็นต้องใช้วิธีป้องกันหรือไม่คำตอบคืออาจพิจารณาได้ถุงยางอนามัยหรือแผ่นป้องกันช่องปากซึ่งเป็นที่นิยมในต่างประเทศในประเทศไทยมีคนคุ้นเคยกับการใช้น้อยแต่ในทางการแพทย์แล้วมีประสิทธิภาพในการป้องกันการติดเชื้อได้ค่อนข้างดี หากคู่รักทั้งสองมีสุขภาพแข็งแรงและซื่อสัตย์ต่อกันความเสี่ยงจะต่ำกว่าแต่หากมีโรคประจำตัวหรือคนใดคนหนึ่งเคยติดเชื้อทางเดินปัสสาวะอวัยวะเพศการใช้วิธีป้องกันเป็นสิ่งจำเป็นนอกจากนี้คุณหมอควรใส่ใจสุขภาพช่องปากด้วยการแปรงฟันบ้วนปากด้วยน้ำยาฆ่าเชื้ออ่อนๆก่อนและหลังการมีเพศสัมพันธ์เป็นนิสัยที่ดี ไม่เพียงแต่ช่วยให้ลมหายใจหอมสดชื่นสร้างความมั่นใจ แต่ยังช่วยจำกัดแบคทีเรียก่อโรคไม่ให้แพร่กระจายสำหรับผู้สูงอายุรากฟันมักจะอ่อนแอเลือดออกง่าย จึงต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ เพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยงของการติดเชื้อผ่านบาดแผลเล็กๆ ในปากสิ่งสำคัญสุดท้ายที่ฉัน อยากเน้นย้ำคือการฟังเสียงร่างกายและฟังเสียงคู่รัก หากรู้สึกไม่สบายเจ็บแสบหรือไม่สะดวกใจให้หยุดการมีเพศสัมพันธ์ของคู่รักเป็นเรื่องของการแบ่งปันเป็นความสุขร่วมกันไม่ใช่การทนทุกข์ของคนใดคนหนึ่งคุณหมอครับการมีเพศสัมพันธ์ทางปากหากปฏิบัติอย่างถูกวิธีด้วยความเคารพและความเอาใจใส่ซึ่งกันและกันไม่เพียงแต่นำมาซึ่งความสุขในชีวิตคู่แต่ยังช่วยกระชับความสัมพันธ์และหล่อเลี้ยงความอบอุ่นในช่วงวัยชรา แต่ควบคู่ไปกับการนั้นความปลอดภัยและสุขภาพต้องมาเป็นอันดับแรกฉันเชื่อว่าเมื่อเรามีความรู้ที่ถูกต้องรู้จักดูแลตนเองและเคารพซึ่งกันและกันเรื่องบนเตียงในวัยเกษียณจะไม่ใช่เรื่องที่น่ากังวลอีกต่อไปแต่จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของความสุขที่สมบูรณ์ของชีวิตสมรสและจากนี้ไปฉันหวังว่าคุณหมอจะจำไว้ว่าการรักษาสุขภาพคือการรักษาไฟแห่งความรักเพื่อให้ทุกวันที่อยู่ด้วยกันเป็นวันที่น่าจดจำ